ท้วงก็จะแม่นท้วงโพดท้วงโพ ท้วงต่อหน้าประชาราษฎร์คักแน่ ปานว่าเฮาสิบ่อยากอายพะนะ เอียหมอลำเฒ่าพะนะ หมอลำเฒ่า หมอลำเก่า กูขี้เดียดหมอลำเฒ่าพะนะ แต่ด่าแม่ข้อยก็บ่เครียดเท่าว่าข้อยเฒ่าแม่เนาะ ก็จะแม่นว่าให้คักให้แน่นแหม เฒ่ามันก็สิเป็นหยังล่ะ เฒ่ามันก็บ่ทันตายมื้อนี้มื้ออื่นตั๊วล่ะ ตันดอก ขี้เดียดหลายแท้ติ ซังหลายแท้ติผู้เฒ่านั่น ซังคักหลายก็ไปป๋าซะเป็นหยัง เมียเจ้าของนั่งเตบเสพอยู่เฮือนก็ไปป๋าถิ่มซะเป็นหยังล่ะ คันซังผู้เฒ่าก็ได้ ก็จะแม่นเอียคักเอียเนี่ย คำว่าเอียนี่มันเป็นตาขี้เดียดแท้เด้ แม่นบ่พี่น้อง คันแม่นต้มปูต้มปลานี่มันก็บ่แซ่บ คันเอียแล้วนั่นน่ะ คันว่าเอียแล้วน่ะมันบ่อยาก มันบ่แซ่บ คันแม่นต้มปูต้มปลา ป่นปูป่นปลา มันก็บ่เป็นตาซด มันก็บ่เป็นตาจ้ำ คันว่าเอียแล้วน่ะ ก็จะแม่นเอียโพดเอียโพ เอีย กูขี้เดียดหมอลำเฒ่าพะนะ เฒ่าข้อยก็ตายเอาเองตั๊วล่ะ ข้อยก็บ่ได้ยากนำหมู่เจ้าตั๊วล่ะ โอ้ เป็นตาหน่ายคักแน่แท้ ก็จะแม่นสิซังคักซังแน่แท้ ทั้งผู้เฒ่าก็ได้ หมอลำเฒ่า